สวัสดีครับเพื่อนๆชาว roo ทุกท่านนะครับ ตอนนี้นะครับหลายๆคนก็น่าจะทราบข่าวกันอยู่แล้วนะครับผมว่าหลายๆอย่างคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับกำลังจะเข้ามาใน roo ในเดือนกรกฎาคมนั่นเองครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ และเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ P two Win TOPUP ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน P two Win TOPUP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
เอาละครับใน patch ต่อไปนะครับหรือว่าในเดือนกรกฎาคมเนี่ยทางเกม Ragnarok Origin นะครับเขาก็จะไปเน้นในเรื่องของระบบคู่รักนะครับหรือว่าระบบแต่งงานนั่นเองนะครับก่อนอื่นมาดูปฏิทินกันก่อนนะครับปฏิทินตรงนี้นะครับผมก็จะมีการบอกนะครับเกี่ยวกับเรื่องของอัปเดตต่างๆในช่วงปลายเดือนมิถุนายนนะครับจนไปถึงต้นเดือนกรกฎาคมนั่นเองนะครับวันที่ ยี่สิบ ก็จะมีพวกกิจกรรมหน้าเว็บไซต์เนาะที่ผมได้รีวิวไปก่อนหน้านี้ครับที่ช่วยกันลดน้ำเนาะแล้วก็จะมีพวกอีเวนต์ intro ต่างๆที่จะมีการเกริ่นออกมาทั้งใน Discord ใน Facebook หรือว่าในช่อง YouTube ของเขาอะนะครับอ่าแล้วก็รวมถึงไอ้ตัวนี้ที่วันนี้ผมจะมาพูดถึงนะครับก็คือเป็นการบอกเกี่ยวกับเรื่องระบบแต่งงานนั่นเองนะครับผมว่าแต่งงานเสียเท่าไหร่ได้อะไรบ้างจากการแต่งงานนะครับอ่าแล้วก็วันที่ ยี่สิบสี่เนี่ยครับก็จะมีนะครับในเรื่องของการอัปเดต detail ต่างๆนะครับรวมถึงเรื่องของเซิร์ฟใหม่นะครับที่จะเปิดนะครับเป็น Exclusive New Server นะครับแล้วก็วันที่ ยี่สิบเจ็ด เนี่ยมันเขียนว่า New Search Job นะครับซึ่งมันหมายความว่าอาชีพคลาสสามใหม่นั่นเองนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยเขาก็ เอ่อถ้าดูตามตรงก็คือน่าจะมาวันที่ ยี่สิบเจ็ด แหละแต่ว่ามันไม่ได้มีวันมันไม่ได้เขียนเรื่องอัปดงอัปเดตอะไรนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็อาจจะ question mark ไว้ก่อนว่าจะมา ยี่สิบเจ็ด หรือเปล่านะครับส่วนวันที่ สามสิบ นะครับผมก็จะเป็น announcement สำหรับการอัปเดตเวอร์ชันต่อไปหรือว่า patch note นั่นเองนะครับวันที่ สามสิบ เนี่ยจะมี patch note มานะครับแล้วก็วันที่หนึ่งนะครับผมก็จะเป็นการอัปเดตใหญ่นั่นเองนะครับพร้อมกับเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับอันนี้ก็คือจะเป็นปฏิทินนะครับอ่าเป็นปฏิทินของปลายเดือนนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับมันจะมีเรื่องของ Chocolate Box นะครับที่ทุกคนเนี่ยจะต้องไปล่ากันนะครับถ้าเกิดใครไม่อยากพลาดตัวของแฟชั่นนั่นเองนะครับในช่วงวันที่ ยี่สิบ นะครับก็จะมีรางวัลลงทะเบียนล่วงหน้าคุณจะได้ Chocolate Box อยู่แล้วหนึ่งกล่องเนาะจากการลงทะเบียนนะครับยี่สิบเอ็ดถึงสองกรกฎาคมนะครับผมไปเล่นกิจกรรมใน Discord นะครับคำสัญญาใต้ต้นซากุระตัวนี้ในดิสนะอาจจะได้อีกหนึ่งกล่องนะครับแล้วก็ผูกบัญชีนะครับผูกบัญชีเนี่ยก็คือตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมจนถึงสิบกรกฎาคมครับแล้วก็ตรงนี้ครับหนึ่งกรกฎาคมถึงหนึ่งสิงหานะครับเป็นกิจกรรม Discord อีกแล้วนะครับรับของขวัญแต่งงานฟรีอันนี้ก็ง่ายๆครับไม่ต้องทำอะไรมากแค่เข้าไปรับในช่วงเวลากิจกรรม นะครับแล้วก็ ยี่สิบสี่ มิยอถึง ห้า กคนะครับกิจกรรม Facebook รางวัลเพิ่มเติมจากเซิร์ฟใหม่นะครับตรงนี้ก็จะได้กล่องหนึ่งถ้าเราเปิดครบห้ากล่องปั๊บเราก็จะได้ตัวนี้ครับช็อกโกแลตลาวาซึ่งมันก็จะเป็นส่วนหมวกนั่นเองนะอันนี้คล้ายๆกับตอนที่เกาะแมวจะมาครับผมก็จะมีให้เราเปิดกล่องช็อกโกแลตให้ครบห้ากล่องนะครับเพื่อที่เราจะได้รับแฟชั่นนั่นเองนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูรายละเอียดต่างๆของกิจกรรมแต่งงานต่างๆนะฮะอันแรกเลยนะครับผม Love Theater นะครับผมอันนี้จะเริ่มมาตั้งแต่วันที่หนึ่งนะถึง สิบเจ็ด กรกฎาคมนะครับผมก็ จะมีเรื่องราวต่างๆเนี่ยให้เราไปดูนะครับผมในโรงแสดงตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีการปลดล็อกรูปปงรูปภาพหรือว่ากรอบรูปแบบนี้สวยๆเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมแบบ ทุกคนได้เข้าร่วมแน่นอนนะครับกิจกรรมที่สองนะครับคือกิจกรรม Binding Love ครับซึ่งกิจกรรมนี้นะครับก็จะเป็นการดวลไพ่กันนะครับหนึ่งต่อหนึ่งเลยนะก็จะเป็นมินิเกมในเกมเนี่ยนะครับที่จะมีลักษณะประมาณนี้ครับผมโดยการที่เราเนี่ยก็จะเลือกการ์ดที่อยู่บนมือนะครับผมแล้วก็ดูว่าเราจะส่งการ์ดใบไหนไปแล้วก็พอหมดเวลาปุ๊บก็เปิดออกมาอ่าถ้าเกิดว่าแบบเป็นการ์ดเหมือนกันก็เสมอกันคะแนนไม่ลดนะครับแต่ถ้าเกิดว่าชนะกันอะไรอย่างเงี้ยก็จะยิงเข้า life point ฝั่งตรงข้ามได้นะครับแต่ว่าการ์ดแต่ละใบก็ไม่ใช่ว่าลงใบไหนก็ได้นะครับเพราะว่ามันจะมีเป็นเหมือนค่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นค่าเหมือนค่า stamina ในการปล่อยการ์ดใบนั้นๆไปนะครับแล้วก็ยิงแข่งกันไปแบบนี้ครับอ่าก็จะเป็นมินิเกมให้เราเล่นกันสนุกสนุกนั่นเองนะครับพอแพ้ชนะนะครับก็จะมีผลแล้วก็มีการบวกคะนงคะแนนแบบนี้ขึ้นไปเลยนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวกิจกรรม Love Binding นะครับหรือว่า Binding Love นะครับ part สามนะครับอันนี้จะเป็น Sakura Spirit ครับก็จะเป็นกิจกรรมเนี่ยให้เราตี mini boss แล้วก็ตี เอ็ม วี พี ใหม่นะครับก็คล้ายๆกับกิจไก่ไข่นั่นแหละครับไปตี mini boss อ่ามี mini boss สองตัวนะครับตีอย่างละห้าตัวอ่าแล้วก็จะมีตีบอสนะครับอ่ามีตีบอสอีกสองตัวนะครับแล้วก็จะมีดันด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นดันที่ให้เราเนี่ยลงไปแล้วก็ทำคะแนนนะครับอ่าทำคะนงทำคะแนนกันนะครับแล้วก็ได้ของรางวัลกันไปนะเดี๋ยวตอนมาจริงๆเราจะมาเล่นไปพร้อมๆกันอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็น Follow Crowd นะครับอันนี้เนี่ยก็จะมีนะครับให้เราเนี่ยอ่า voting แล้วก็ทำอันดับกันนะครับอ่าทำอันดับกันเนี่ยก็จะมีโอกาสได้พวกกรอบโปรไฟล์รูปโปรไฟล์นะครับแล้วก็จะมีฉายงฉายานะครับแต่ว่าเท่าที่ผมดูในเซิร์ฟ test เนี่ยรู้สึกว่ามันจะมีแฟชั่นด้วยนะครับไม่รู้ว่าของจริงเนี่ยเขาจะเอาแฟชั่นเข้ามาด้วยหรือเปล่านะอันนี้ก็ต้องรอลุ้นรอติดตามกันไปนะครับส่วนอันนี้นะครับจะเป็น Blessing ครับอันนี้ก็ง่ายๆเลยครับทำภารกิจต่างๆนะครับแล้วเราจะได้เรียกสิ่งที่เรียกว่า Pinewood นะครับกับ Graver มานะครับซึ่งเอามา craft เป็นตัวไอ้ไม้ที่เอาไว้เขียนคำอธิษฐานได้นะครับเขียนคำอธิษฐานเสร็จปุ๊บเราก็จะได้ของรางวัลนั่นเองนะครับอ่านี่จะเป็นกิจกรรมในช่วงของ อ่า patch แต่งงานนะครับอ่ะและทีนี้มาถึงการแต่งงานนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่หลายๆคนอยากจะทราบกันอยู่แล้วนะครับผมว่าเฮ้ยระบบแต่งงานมาแล้วเนี่ยเราต้องแต่งไหมหรือว่ายังไงนะครับแล้วก็ต้องบอกตรงนี้ก่อนว่ามีทั้งข้อมูลที่โอเคเราอาจจะทราบแล้วนะครับกับข้อมูลบางอย่างที่เอ้ยเราอาจจะต้องรอไปดูในเกมก่อนนะครับอย่างแรกเลยนะครับการที่เราจะมีคู่รักของเราได้นะครับเราจะต้องมีเลเวลสี่สิบและก็มีค่า Affinity มากกว่า สามพัน นั่นเองนะครับ Affinity ดูยังไงนะครับเข้ามาในเกมปั๊บกดที่เพื่อนเลยนะครับอ่ากดที่เพื่อนนะครับดูตรงนี้เลยครับหัวใจนะครับอ่าหัวใจถ้าเกิดว่าเราเล่นตี้ประจำกับใครบ่อยเนี่ยมันก็จะมีหัวใจขึ้นแบบนี้นะครับอ่าตรงเนี้ยขอแค่เกิน สามพัน ครับ อ่าขอแค่เกิน สามพัน คุณจะส่งกิฟต์ให้กันก็ได้คุณจะตี้ฟาร์มด้วยกันคุณจะอ่าลงดันด้วยกันหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับตรงนี้มันก็จะขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเอ้ยบางเซิร์ฟอาจจะเพิ่งรวมกันมาแล้วก็คู่รักเออมาเพิ่งมาเจอกันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมค่า Affinity มันก็ยังน้อยอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะมี dungeon ที่ชื่อว่า Bowling Couple Trail นะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นดันที่สามารถเพิ่มค่า Affinity หรือความสนิทได้ดีมากๆเลยนะครับนี่ฮะ Bowling Couple Trail นะฮะอันนี้เนี่ยจะเป็น dungeon เหมือนดันคู่อ่าดันคู่รักอะไรประมาณนี้นะครับลงได้สามครั้งต่อสัปดาห์นะครับสูงสุดวันละหนึ่งครั้งเลเวลยี่สิบห้าขึ้นไปนะครับอ่าไม่มีข้อจำกัดเกี่ยวกับค่า Affinity หมายถึงว่าถ้าหัวใจเราเป็นศูนย์ทั้งคู่ก็ไม่ไม่ไม่เป็นไรเราสามารถตีกันแล้วก็ลงได้นะครับอ่าซึ่งในดันนี้นะครับก็จะได้ค่า Affinity แน่นอนนะครับได้เซนนี่นะครับแล้วก็ Eden Coin นั่นเองนะครับแล้วก็มีโอกาสได้ลุ้นสัตว์ขี่ King Deviling ที่นั่งได้สองคนแบบนี้โคตรน่ารักนะฮะก็อารมณ์เหมือนเราลงพวก ที โอ ซี แล้วได้แมวอะไรอย่างเงี้ยเออแต่อันนี้จะเป็นสัตว์ขี่ Deviling นั่นเองนะครับก็เป็นดันไม่น่าจะยากมากนะครับตัวนี้นะอ่ะต่อมานะครับผมก็จะเป็นการเตรียมงานแต่งละพอเราแบบได้คู่และความสนิทเราถึง สามพัน ละเตรียมงานแต่งนะครับ ตรงนี้นะครับทุกคนจะต้องเลือกนะครับต้องบอกว่าทุกคู่สิทุกคู่จะต้องเลือกว่าเราจะแต่งแบบไหนนั่นเองนะครับแบบแรก Eternal Contract นะครับผมอ่าซึ่งแบบแรกนะครับราคาค่าใช้จ่ายเนี่ยก็จะถูกมากๆเพราะว่าใช้ Diamond นะเพชรเพชรฟ้า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับซึ่งคุณจะได้อะไรบ้างคุณก็จะได้สถานที่แต่งงานตามแบบในรูปเลยครับอ่าแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็คุณจะได้ชุดนะครับแบบนี้เลยนะถ้าเป็นผู้ชายเป็นแมวเป็นผู้หญิงก็จะเป็นประมาณนี้อันนี้คือสิ่งที่คุณจะได้นะครับนอกจากนี้คุณจะได้พวกกรอบรูปกรอบแชทแบบนี้ด้วยนะครับอันนี้คือจะเหมาะกับคนที่ อ่าเป็นสายฟรีหรือว่าสายเติมน้อยครับ เพราะว่าใช้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชร ซึ่งมันก็เหมือนกับฟรีเลยครับ มันเป็นค่าที่แบบเราหาได้เยอะอยู่แล้วในเกมนะครับ ไดมง diamond อ่า แบ่งมาพันหนึ่งมาแต่งงานนะครับ ง่ายๆเลยนะครับอ่ะถ้าคุณอยากยกระดับนะครับ ก็จะมีแต่งงานแบบที่สองนะครับ ชื่อว่าซากุระโอดนั่นเองนะครับ ก็สถานที่จัดงานก็จะดูดีขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง มีโต๊ะจงโต๊ะจีน มีแบบเวทีอลังการ มีน้ำอยู่รอบๆอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งในนี้นะครับจะต้องใช้ค่าใช้จ่าย เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหนียนเบอร์รี่นะครับ โอ้โห ก็เรียกได้ว่าตีเป็นเงินบาทก็คงประมาณ หกพัน เจ็ดพัน บาทได้นะครับสำหรับชุดนี้เราจะได้อะไรบ้างนะครับ เราก็จะได้ชุดอีกแบบหนึ่งด้วยนะครับผมนี่ก็จะเป็นชุดระดับกลางครับ ก็ดูดีขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับ บวกกับรถด้วยนะฮะ นี่มีคลัชเกียร์อยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะ แล้วก็กรอบรูปที่แตกต่างจากเดิมนะครับ เท่านั้นไม่พอนะครับ นี่เห็นไหมครับ เขาดอกจันไว้เลยว่ายังจะได้รับไอเทมแฟชั่นทั้งหมดใน Eternal Contract นะครับ นั่นหมายความว่าคุณจ่าย เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญเบอร์รี่เนี่ย คุณจะได้ของทั้งหมดของ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ด้วย นั่นเองนะครับผม อ่า โอเคนะ อันนี้ก็เหมาะสำหรับผู้เล่นที่เติมระดับกลางนะครับผม อ่า เติมระดับกลาง แบบกลางแบบว่าไม่แบบ อ่า โอเค แบบแบ่งกันคนละครึ่ง จ่ายกันคนละครึ่ง พอได้คนละแพ็คเพื่อ อ่า ได้ชุดที่สวยงามขึ้น แล้วก็งานแต่งที่ดูดีขึ้นนะครับ อ่า ประมาณนั้นนะ แล้วก็แบบสุดท้ายครับ ก็ต้องพูดตามตรงว่าแบบสุลต่านนะครับ Beyond the Star นั่นเองนะครับผม สำหรับงานแต่งแบบโคตรยิ่งใหญ่นะครับผม ใช้แมวทั้งหมด เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แมวนะฮะ โอ้โห คือเรียกได้ว่าแพงกว่าชุดวาทั้งเซตอีกนะครับผม <laughs> ถ้าพูดกันตามตรงนะครับ เกือบจะได้ชุดกันดั้มละนะ เออ เกือบจะได้ชุดนิดฮอกละ อีกนิดนึงนะครับ เพื่องานแต่งอลังการนี้นะครับ ซึ่งคุณจะได้อะไรครับ คุณจะได้ชุดแบบโคตรสวยนะ ตัวผู้ชายนี่ปีกแบบสวยมากนะครับ ตัวผู้หญิงก็โอ้ชุดสวยแบบจัดเต็มนะครับ แมวก็ใส่สวยเหมือนกัน เท่านั้นไม่พอคุณก็จะได้รถนะครับ ที่อันนี้เนี่ยผมเห็นในเซิร์ฟเวอร์ test เนี่ยมันลอยได้เลยนะ มันเป็นรถที่แบบว่าอยู่ไม่ติดดินละ เออ ก็คือเป็นรถที่แบบลอยได้เลยนะฮะ นอกจากนี้คุณจะได้ในเรื่องของรูปภาพโปรไฟล์ที่แบบน่ารักตะมุตะมิดูเป็นคู่รักกันนะครับ แล้วก็กรอบโปรไฟล์ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามีแสงวิบวับด้วยหรือเปล่านะครับ แล้วก็กรอบชงกรอบแชทอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็แน่นอนครับผมว่าจ่ายไปตั้ง เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แล้วเนี่ย คุณก็จะได้ของรางวัลทั้งหมดใน Eternal Contract แล้วก็ Sakura Oath ด้วยนั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าใครอยากเก็บครบทุกเม็ดเนี่ย คุณก็ต้องจัด Beyond the Star นะฮะ อ่ะ โอเคครับ ต่อมานะครับผมก็จะเป็นเรื่องที่ต้องเตือนกันนิดนึงนะครับผมก็คือถ้าเราเลือกไปแล้วว่าเราจะแต่งแบบไหนเนี่ย อ่าแล้วเราอยากเปลี่ยนอะไรเงี้ยมัน refund ไม่ได้นะต้องบอกก่อนนะฮะว่าไม่สามารถ refund ได้นะครับเลือกแล้วเลือกเลยครับนะหากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยไม่มานะครับในในวันงานหรือว่าเวลาที่นัดกันเอาไว้นะครับก็จะถูกยกเลิกโดยอัตโนมัตินะครับผมอ่าแล้วก็ต้องมานั่งนัดเวลากันใหม่นะครับต่อมานะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของแขกรับเชิญในงานเนี่ยคุณก็สามารถเข้าไปร่วมเล่นกันได้นะครับแบบว่าเปิดแชมปงเปิดแชมเปญเป่าฟองสบู่โปรยดอกไม้เปลี่ยนขนาดบาบาบานะครับหรือว่าจะเป็นเอฟเฟกต์แบบมีปีกมีหัวใจอะไรพวกนี้ออกมานะครับก็แบบเป็นแบบ เออให้เราไปเล่นกันไปถ่ายรูปกันอะไรอย่างเงี้ยเออใครที่เป็นสายแฟชั่นสายโซเชียลน่าจะถูกใจนะครับอ่าแล้วก็จะมีเรื่องของการอ่าโยนดอกไม้ด้วยตรงนี้ก็เน้นความไวนะครับผมอ่าใครที่แบบว่ากดได้เร็วอะไรอย่างเงี้ยคุณก็จะได้ช่อดอกไม้ไปซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าทำอะไรนะฮะเออโอเคแล้วเราแต่งทำไมนะครับแต่งแล้วได้อะไรนะครับแต่งแล้วได้อะไรหนึ่งเลยนะครับคุณก็จะได้ Couple Skill นะครับซึ่งก็จะเป็น skill ที่สามารถเอามาใช้งานกับคู่รักของคุณได้นะครับผมแล้วคุณก็ยังจะได้ Duo Action เป็นลำดับที่สองนะครับ Duo Action ก็จะเป็นท่าทางน่ารักน่ารักเอาไว้ถ่ายรูปเล่นกับคู่รักของเรานะครับและสุดท้ายนะครับ ยังสามารถเพิ่มคุณสมบัติจากแหวนแต่งงานอุปกรณ์พิเศษเฉพาะได้อีกด้วยนะครับอ่าอันเนี้ยผมยังไม่มีข้อมูลนะครับผมว่าไอ้แหวนแต่งงานเนี้ยเพิ่มคุณสมบัติเนี่ยมันคือจะเพิ่ม stat อะไรให้เราหรือเปล่าจะเพิ่มเยอะหรือเปล่าหรือเพิ่มน้อยอ่าถ้ากรณีที่เพิ่มเยอะเนี่ย ก็เหมือนเป็นการบังคับเลยนะครับผมว่าทุกคนจะต้องแบบแต่งงานกันในเกมนี้นะครับแต่ส่วนตัวผมคิดว่าเขาคงไม่ไม่น่าจะเพิ่มเยอะมากเออเพื่อแบบบางคนก็อาจจะไม่ได้อยากแต่งงานเอออาจจะอยากเล่นปกติเออไปเป็นแขกเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เดี๋ยวรอดูในเกมจริงๆอีกทีนึงว่าไอตัวแหวนแต่งงานเพิ่มคุณสมบัติเนี่ยมันจะเพิ่มอะไรบ้างอ่ะต่อมาเรามาดูเรื่องของ couple skill หรือว่า skill คู่รักกันบ้างนะครับสำหรับ skill คู่รัก skill แรกนะครับผมก็จะเป็น teleport skill นะครับซึ่งอันนี้นะครับเราก็จะสามารถ warp ไปหาคู่รักโดยตรงได้เลยนะครับแต่ว่าก็จะมี cooldown นะอ่ะก็สมมุติว่าแบบเอ้ยคู่รักของเราเจอบอสแล้วนะเขาเรียกแล้วเราก็กด skill นี้ warp ไปหาได้เลยเพื่อที่เราจะได้ตีบอสได้ทันหรือว่าแจ๊บอสได้ทันนะครับอะไรแบบนี้นะครับอีกอันนึงก็คือการอัญเชิญนะครับอันนี้ก็เวลาเราเจอบอสเราก็กด skill นี้นะครับเพื่อให้คู่รักของเราเนี่ยสามารถ warp มาหาเราได้แบบนี้นะครับแล้วก็จะมี skill ฟื้นคืนชีพนะครับซึ่งตรงนี้เราก็จะสามารถชุบคู่รักของเราได้นะครับแล้วก็เกิดมาก็จะเป็นอมตะด้วยแป๊บหนึ่งนะครับอ่าแล้วก็จะมี buff คู่รักนะครับก็จะมี buff damage level หนึ่งกับเลเวลสองที่มันจะเพิ่มทั้ง P damage M damage Attack Speed Move Speed นะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็น ข้อดีนะครับของการเป็นคู่รักกันนั่นเองนะครับก็แนะนำว่าใครที่แบบว่าจะแต่งงานกันในเกมนี้นะครับก็ควรจะเป็นคนที่เล่นด้วยกันบ่อยๆอยู่ปาร์ตี้เดียวกันอยู่ตี้ พี วี พี ด้วยกันหรือว่าอยู่กิลด์เดียวกันนะครับเพื่อที่เราจะได้ใช้ประสิทธิภาพจากพวก skill ต่างๆตรงนี้ได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพวก Duo Action ต่างๆนะครับที่เราจะสามารถทำท่าทางในเกมได้น่ารักน่ารักไว้ถ่ายรูปอวดเพื่อนนั่นเองนะครับต่อไปนะฮะก็จะมี แต้มโอด point นะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คือจะมีพวกอ่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นภารกิจให้เราทำนะครับอาจจะมีภารกงภารกิจให้เราทำแล้วก็ได้พวกเพชรพวกของอะไรต่างๆเล็กๆน้อยๆมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ถ้าเราแต่งงาน กับคู่รักของเราครบสามสิบวันแล้วเนี่ยเราก็จะได้เจ้าสัตว์ขี่ตัวนี้นะครับอ่าซึ่งก็จะเป็นสัตว์ขี่ที่เป็นเกรสวอนสามสิบวันนั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรา แต่งงานกับคนคนนั้นแล้วอยู่ยาวมาจนครบหนึ่งปีคุณจะได้สัตว์ขี่ตัวนี้แบบถาวรนั่นเองนะครับผมอ่าอันนี้ก็จะเป็นเนื้อหาที่ทางเกมเนี่ยได้ปล่อยออกมาแล้วนั่นเองนะครับก็อาจจะมีบางอย่างที่เรายังไม่ทราบบ้างนะครับอย่างเช่นการแต่งเพศเดียวกันเนี่ยสามารถแต่งได้ไหมอย่างเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันเนี่ยเขาก็ชัดเจนเลยครับว่าแต่งได้นะครับชายชายหญิงหญิงอะไรอย่างเงี้ยแต่งได้แต่ว่าของ global เราก็ไม่แน่ใจครับว่าจะมีบางประเทศที่อาจจะติดเรื่องนี้หรือเปล่านะครับประเทศไทยเราน่าจะไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอาจจะมีบางประเทศที่อาจจะ มีปัญหาเรื่องนี้อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับก็ต้องรอดูกันจริงๆนะว่าในเกมอาจจะได้หรือไม่ได้นะครับผมอ่าประมาณนั้นนะครับโอเคครับก็เดี๋ยวยังไงไว้ถ้าเกิดมันเข้ามาจริงๆแล้วเราก็จะมารีวิวกันอีกทีนึงนะครับผมว่าไอ้พวกกิจกรรมต่างๆนะครับผมใน แพทแต่งงานเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผมแล้วอาชีพใหม่จะเข้ามาวันที่ยี่สิบเจ็ดนี้หรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวเรามารอติดตามกันนะครับโอเคครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้นะครับเห็นว่าเป็นข่าวสารที่เป็นประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ช่อง Junqko นะครับในการทำคลิปเกม Ragnarok Origin ต่อไปด้วยนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็อาจจะต้องขอตัวลาไปก่อนครับเดี๋ยวยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ